สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาวันนี้พาไปดูเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับที่ล่าสุดคว้าตัวกาเบรียลเชซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลมาร่วมทีมได้แล้วครับ เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงตามผมมาครับ กาเบรียลเชซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลกลายร่างจากนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้กลายเป็นแข้งป้ายแดงของอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ผ่านการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลควักเงินก้อนโตจำนวน สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในการซื้อเชซุสมาร่วมทีม เพื่อเพิ่มอาวุธในแดนหน้าให้อันตรายมากขึ้น หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาครับจบอันดับที่ห้าของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยิงไปทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประตู ซึ่งถือว่าไม่ดีพอครับ การอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้า หก ปีภายใต้การดูแลของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำให้เชซุสมีความครบเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆครับ มีส่วนร่วมกับทีมอย่างสม่ำเสมอ ถ้าไม่นับฤดูกาลแรกที่เข้ามาในช่วงกลางซีซั่น ห้า ซีซั่นหลังจากนั้นเขาสังหารประตูให้แมนซิตี้รวมทุกรายการได้ สอง หลักเสมอ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยและบอลถ้วยในประเทศอีกพอสมควรครับถึงแม้จะทำได้ดีและประสบความสำเร็จในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แต่การมาของเออร์ลิงฮาแลนด์จอมถล่มประตูสัญชาตินอร์เวย์ก็ทำให้พื้นที่และโอกาสของเชซุสน้อยลงทันที การออกไปอยู่กับทีมที่ได้รับโอกาสอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและมีโค้ชที่แสดงความต้องการชัดเจนว่าต้องการตัวเขาถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลรู้จักเชซุสเป็นอย่างดีเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาก่อนในวันที่อาร์เตต้าเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาร์เตต้าต้องการเพิ่มศักยภาพในแนวรุกและการปล่อยลากาแซกับโอบาเมยังสองกองหน้าออกจากทีมไปทำให้ทีมต้องหาดาวยิงเลือดใหม่เข้ามาทดแทนครับผู้จัดการทีมปืนใหญ่ต้องการสร้างทีมที่เต็มไปด้วยแข้งอายุน้อยที่สุดมีความสดและต้องการกลับไปสู่ทีมหัวตารางให้ได้อีกครั้งอาร์เตต้าเคยพูดถึงกองหน้าที่อยากได้ว่าคุณสมบัติแรกเลยก็คือต้องยิงประตูให้ได้มากที่สุดเพราะว่าทีมต้องการประตูถ้าไม่มีประตูถึงจะเล่นสวยงามแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับเชซุสลงเล่นรวม สองร้อยสามสิบหก นัด หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด นาที ยิงไปทั้งหมด เก้าสิบห้า ประตูให้กับแมนซิตี้ เฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง นาทีเขาจะมีส่วนร่วมกับประตู หนึ่ง ประตูครับ ถึงใครจะบอกว่าไม่เยอะแต่ถ้าดูจากตำแหน่งที่เป๊ปให้เล่นก็คือปีก ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจครับการมาอยู่กับอาร์เซนอลจะทำให้กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เปลี่ยนสไตล์การเล่นไปครับ เพราะว่าอาร์เตต้าจะจับเขายืนเป็นหน้าเป้า คุณสมบัติอีกอย่างที่เชซุสได้รับคำชมอย่างมากก็คือความขยันครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ามักจะให้ลูกทีม pressing สูงใส่ทีมคู่แข่ง เริ่มจากกองหน้าที่จะต้องกดดันแนวรับคู่แข่ง ซึ่งเรื่องนี้เชซุสทำได้ดี จนทำให้เซคิโอ อากูเอโรดาวยิงระดับตำนานของทีมจะต้องเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับเขาไปครับ และอากูเอโรจะต้องคอยศึกษาวิธีการเล่นในจังหวะที่ตัวเองไม่มีบอลจากเชซุส เพราะว่าอากูเอโรจะไร้บทบาททันทีเมื่อทีมไม่ได้ครองบอล แต่เชซุสจะโดดเด่นในการวิ่งพล่านกดดันกองหลังทีมฝั่งตรงข้าม ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกตลอด หก ฤดูกาลถือว่ามากพอที่จะเป็นตัวความหวังและรับมือกับแรงกดดันมหาศาลกับจากอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนครับ ที่สำคัญดาวยิงแซมบ้าจะได้รับอิสระในเกมรุกมากขึ้น แต่ว่าเขาจะปลดปล่อยของดีที่มีอยู่ในตัวได้มากขึ้นหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับเคมีที่ต้องจูนกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมใหม่ ทีมพลังหนุ่มของอาร์เตต้าจะอันตรายมากขึ้นและน่าติดตามมากขึ้นอย่างแน่นอน เนื่องจากขุมกำลังเดิมที่มีอยู่แล้ว และแข้งหน้าใหม่ที่ซื้อเข้ามาแบบตรงแนวทางที่ต้องการ ถึงเวลาแล้วที่กาเบรียลเชซุสจะเฉิดฉายอย่างเต็มที่ในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม เพราะร่มเงาของซูเปอร์สตาร์หลายคนในทีมเรือใบสีฟ้าบดบังเขามานานเกินไปแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องราวของกาเบรียลเชซุสที่ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลครับ หลังจากนี้เราก็คงจะต้องติดตามนะครับว่าเชซุสจะสามารถแจ้งเกิดกับอาร์เซนอลและพาทีมอาร์เซนอลกลับไปอยู่เป็นทีม big name ของหัวแถวในศึกพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Final for Manchester City. They lead two nil, and we've played a little more than ten minutes.